ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดกาฬสินธุ์มี 61 คนนะครับจำนวนนี้ติดเชื้อมาจากคลัสเตอร์ 2 สามีภรรยาที่กลับจากเบลเยียม 45 คนครับซึ่งผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ไปนั่งดื่มกินที่ร้านอาหารกึ่งผับภายในตลาดโรงสีเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมนะครับก็ส่งผลให้ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์เบลเยียมแล้ว 66 คนครับอยู่ระหว่างสอบสวนโรคอีก 11 คน นายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยว่าช่วงบ่ายวันนี้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจะประชุมเพื่อกำหนดมาตรการควบคุมโรคคาดว่าจะมีการเสนอปิดสถานที่เสี่ยงที่เป็นต้นตอของการแพร่เชื้อในครั้งนี้ครับ ส่วนร้านที่พบว่าสองสามีภรรยาไปนั่งดื่มกินได้ปิดให้บริการไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากว่ามีนักดนตรีและพนักงานร้าน ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเช่นเดียวกันครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ยังขอความร่วมมือผู้ที่ไปทานอาหารที่ตลาดโรงสี ในช่วงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับขอให้เข้ารับการตรวจคัดกรองเพื่อเป็นการควบคุมโรคอย่างเร่งด่วนครับ